สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ แพรนะคะ แพรค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้ข้อคิดนะคะหนึ่งข้อนะคะ ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นคนสำเร็จค่ะ วันนี้แพรก็มีคำหนึ่งนะคะ คือคำว่ายังไม่พร้อมนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า ฉันจะทำแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจากยังไม่พร้อมให้เปลี่ยนเป็นทำเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ข้อนี้หมายความว่าถึงความพร้อมเนี่ยจะมีน้อย ความพร้อมนี่มีน้อย แต่ว่าฉันเต็มร้อยในทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ คือสรุปว่าในทุกๆเรื่องให้เราคิดอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่มีความพร้อมนะคะ ที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมอะ เราต้องถามตัวเองก่อนเลยว่าถึงเราต้องบอกกับตัวเองเลยนะคะ คล้ายๆเป็นการ self talk อะค่ะว่าถึงความพร้อมของฉันเนี่ยจะมีน้อย แต่ฉันทำแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เป็นสุดๆยอดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ทุกครั้งที่เราจะชอบบอกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม ให้เปลี่ยนเป็นว่าฉันเนี่ยจะลงมือทำมันอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะทำให้เพื่อนๆจากคนธรรมดากลายเป็นคนสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับสุดยอดเลยนะคะ เป็นกลเม็ดเคล็ดลับของคนที่เขาสำเร็จจริงๆค่ะ แพรก็จะมาแชร์แบ่งปันนะคะ ยังไงวันนี้ต้องเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ